เริ่มต้นบรรยากาศเย็นๆ ในวันที่เราได้เที่ยวเบตงเต็มๆสักที ทริปนี้เป็นการวางแผนเที่ยวแบบวันต่อวันเลยก็ว่าได้ เราขับทัวร์เมืองเบตงในตอนเช้า เพื่อเสพบรรยากาศของเมืองเล็กๆ ที่คงไม่ได้มากันบ่อยๆแน่นอน ที่แรกที่เราแวะนั่นก็คือวัดพุทธวาส เราสังเกตวัดนี้มาตั้งแต่เมื่อวานละ เพราะแค่มองจากไกลๆ ก็โคตรจะโดดเด่นเลย ส่วนรายละเอียดเอาจริงๆ เราก็แทบไม่รู้อะไรเลย เพราะเราไม่ใช่สายนี้ซะด้วย ก็แค่เป็นการมาชมวัดสวยๆวัดหนึ่งก็แล้วกันเนาะ หลังจากนั้นก็กลับมากินติ่มซำร้านเล็กๆตรงหอนาฬิกา ถึงอาจจะไม่ใช่ร้านดังตามรีวิวใครๆ แต่ก็ถือเป็นของแปลก ที่ก็ไม่ได้กินในชีวิตประจำวันตามปกติแบบอาหารตามสั่งแล้วกันนะ เรายังคงไปต่อกับสถานที่ท่องเที่ยว แต่ตั้งแต่จุดนี้ไปจะเป็นส่วนของนอกเมืองเบตงละ กับบ่อน้ำร้อนเบตง ที่นี่เปรียบเสมือนแหล่งพักผ่อนพบปะผู้คนในเบตงเลยก็ว่าได้นะ เพราะมีชาวบ้านและวัยรุ่นท้องถิ่นมานั่งปาร์ตี้ล้อมวงกันพอสมควร ตอนแรกก็กะว่าจะลองแช่ซะหน่อยนะ แต่พอมาเห็นตรงจุดแช่แล้วค่อนข้างแออัด และเราก็ไม่ได้อยากเข้าไปตรงจุดที่แออัดสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ ก็เลยทำแค่กิจกรรมไปซื้อไข่มาเพื่อแช่น้ำร้อน เพื่อเป็นเสบียงเอาไว้กินตอนเย็นเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายที่แบบทำกันมาตั้งแต่ก่อนหน้าเนี่ยจ่ายไปเยอะพอสมควร แต่แล้วก็ด้วยความขี้ลืมของเรานะ ได้ลืมเอาไว้ตอนออกจากที่นี่ พอคิดได้กลับมาไข่ต้มเราก็หายไปซะแล้วอ่ะ <laughs> ที่ต่อมาขับมาอีกไม่ไกลเลย เหมือนเป็นรูทเดียวกันในโซนเนี้ย นั่นก็คืออุโมงค์ปิยมิตร ตอนแรกบอกจากใจเลยนะว่าจะไม่มาแล้วที่เนี่ย เพราะว่าดูจากรีวิวต่างๆแล้วค่อนข้างเงียบ และดูน่ากลัวหน่อยๆ เพราะว่าจะต้องเดินเข้าไปในอุโมงค์ด้วย ซึ่งมันไม่มีคน แล้วถ้าเกิดเราต้องเดินไปคนเดียวเนี่ย คงแย่เลยอะ เพราะเราค่อนข้างกลัวที่แคบ แต่ก็นะ ช่วงนี้มันช่วงเบตง Festival คนมากันพรึบพรับ มีโอกาสน้อยมากอะที่จะจะได้เดินลงไปในอุโมงค์คนเดียวเลย ประวัติสั้นๆเลยของอุโมงค์ปิยมิตรนี้ก็คือ เอาไว้กบดานต่อสู้ทางการเมือง ซึ่งเราเคยไปอุโมงค์ในลักษณะเนี่ยที่เวียดนาม นั่นก็คืออุโมงค์กูจี แต่ที่นั่นน่ะต่างกันเยอะเลย เพราะว่าขนาดอุโมงค์ของที่เนี่ยโตเท่าคนยืนได้เลย สบายๆ ต่างจากกูจีที่แบบต้องหมอบคลานเข้าไปอ่ะ ข้างในอุโมงค์ถึงจะแคบไปนิดแต่ว่าอากาศโฟลถ่ายเทสะดวกดี เพราะมีระบบก่อสร้างที่แบบสร้างมาในเรื่องนี้อยู่แล้วอ่ะ ซึ่งเราใช้เวลาเดินแป๊บเดียวก็ต้องออกมาละ เพราะว่า เราเพิ่งคิดได้ว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงโควิดเราไม่ควรจะอยู่ในสถานที่อับอับแบบเนี้ยนานๆซึ่งนอกจากอุโมงค์แล้วไฮไลท์ของที่เนี่ยพอเดินออกมาข้างหลังอุโมงค์ก็จะมีที่เขาเรียกว่าต้นไม้พันปีซึ่งที่จริงแล้วมันก็คือต้นไทรนี่แหละตั้งอยู่ขนาดใหญ่มากๆไว้ถ่ายรูปเล่นก่อนออกจากที่นี่นั่นเองแล้วก็มาถึงจุดสุดท้ายในโซนนี้ก่อนที่จะต้องกลับไปเก็บกระเป๋าออกเดินทางต่อไปนั่นก็คือสวนดอกไม้เมืองหนาวเบตงหรือว่าเรียกว่าสวนเมืองบุปผาเอาจริงๆอิ่มเหมือนกันนะก็กะว่าตอนแรกก็กะจะไม่มาแล้วแต่เหตุผลมันต่างกันกับอุโมงค์เพราะว่าที่เนี่ยมันดูเป็นสถานที่สไตล์นักท่องเที่ยวเกินไปมันไม่เหมาะกับเราเท่าไหร่ไง <laughs> แต่ก็มาเพราะว่าก็นะไหนๆก็มาไกลขนาดนี้แล้วก็ควรจะมาให้ครบครั้งหน้าจะได้รู้ว่าแต่ละที่เป็นยังไงจะได้คุยกับเขารู้เรื่องซึ่งข้างในก็ตามชื่อบอกนั่นแหละก็เป็นเหมือนสวนดอกไม้มีดอกไม้เยอะแยะเต็มไปหมดกันประมาณนี้ <laughs> โอเคเราตอนนี้ดีมากเลยคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกเออละอองรุ้งใช่โหคือตอนนี้ฝนมันตกอ่ะอากาศดีอ่ะอากาศดีมากๆดูดิดูข้างล่างเห็นป่ะให้ดูเลยโอ้โหระวังลื่นตอนนี้มันฝนมันตกนิดๆแล้วมันเข้ามาไม่ไกลด้วยนะน้ำตกทานละอองรุ้งเมื่อกี้เป็นนักท่องเที่ยว tourist มากเลยไปแต่ละที่แบบสวนดอกไม้อย่างเงี้ยอะไรวะเออพอมาแบบธรรมชาติหน่อยสวยมากๆฮะดูได้เลยแล้วทางเดินก็ adventure นิดนึงนะแต่โอเคเราเป็นสายอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไงก็ลงมาไม่ยากลื่นนิดนึงแต่ถ้าฝนไม่ตกก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมากเพราะว่ารองเท้าเราก็เป็นรองเท้าแบบเอาไว้วิ่งมันเอาไว้วิ่งรองเท้าวิ่งไอ้บ้ารองเท้าวิ่งมาเดินป่าก็ไม่ได้คิดว่าจะเดินป่าอยู่แล้วล่ะขับมอเตอร์ไซค์มาไงนะเฮ้ยชิคาชอนี่โอ้โหน่ามาแคมปิ้งมากเลยน้ำตกละอองรุ้งเป็นไงอันนี้คือช่วงหน้าร้อนนะถ้าหน้าฝนน้ำจะเยอะกว่านี้นะคุณผู้ชมเห็นตรงนั้นไหมเขาเล่นน้ำกันอยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปฉี่ตรงนั้นนะแล้วก็น้ำฉี่ก็จะลอยไปตาบ้าเลยล้อเล่นแม่ เค ตอนนี้ประมาณบ่ายสามเกือบบ่ายสามแล้ว ก็เดี๋ยวดูสักพักหนึ่งก็จะไปละ เสร็จแล้วเราก็จะไปหาที่พักกัน ประมาณนี้แผนวันนี้ โอเค มาถึงก็ ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์มาจากตรง ตรงจุดนี้นะฮะ เออพี่ไปมันไกลแค่ไหนอะตรงที่ไปเนี่ยครับ
เพราะเอาที่ศาลาเมื่อกี้อะถึงข้างบนนั้นน่ะ ประมาณสี่ร้อยเมตรฮะ
อ๋อ ประมาณสี่ร้อยเมตร อ๋อ โอเคครับ
อ่า
อ๋อ นี่ทำใหม่แล้ว อ๋อ ก็เลยต้องขึ้นมอเตอร์ไซค์มา
อ่า
อ๋อ โอเคครับ
พอดีแคบไอ้ อะไรที่มันแคบด้วยก็เลย
อ๋อ เขาก็เลยให้ขึ้นมอเตอร์ไซค์มา อ๋อโอเคครับ
อ่าครับผม
เท่าไหร่เอ่ย รองเท้าใหม่สำหรับขึ้นอัยเวง เยี่ยมไปเลย ไม่รู้ว่าคนเยอะแค่ไหน <laughs> ตอนแรกบอกมาแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่ามันใส่ครอบนี้ได้ แล้วเราใส่ครอบแบบ ใส่ครอบตีนไปเลยอ่ะ โอเค แล้วเราก็ขึ้นมาถึงละข้างบน นี่คือ นี่คือสกายวอล์คอัยเวง ข้างบนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งได้นะ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไป อืม เดินได้เราเดินได้แล้ว <laughs> แข็งแรงนะ ขึ้นมาเดินได้ <laughs> ขึ้นมาถึง top view แล้วก็ คนก็มีบ้างเล็กน้อย ด้วยความที่เราเปลี่ยนแผนกระทันหันมาที่อัยเวงก่อน โดยตอนที่เราขึ้นมันก็ตอนบ่ายแก่ๆแล้ว มันก็ไม่มีหมอกให้เราดูแล้วไง ความติดที่เราบอกก่อนนั้นก็คือ ตอนนั้นก็คิดว่าทำไมเราต้องมาถ่ายภาพแล้วต้องได้เรื่องราวเหมือนเหมือนกับคนอื่นด้วยวะ คือมากันเป็นล้านๆคนแล้วมันต้องได้ภาพทะเลหมอกตอนเช้าเหรอ ถ้ามาแล้วมันถ่ายไม่ได้หมอกอ่ะ มันไม่เจอหมอกคือมันกากเลยหรือไงวะ มันก็ไม่ใช่ไง ที่เที่ยวอันดับหนึ่งของเบตงแล้วไง เราเลือกที่จะสร้างเรื่องราวที่เป็นของเราเองมากกว่า ว่าตอนที่เราขึ้นมาครั้งแรกอ่ะ ก็ขึ้นมาตอนเนี้ยก็เจอแบบเนี้ย จะทำไมเหรอ ก็ติดแตกไปเลยไง <laughs> ก็โดยความติสแตกของเรานั่นแหละ เรามาตรงสะพานเขื่อนบางลางอ่ะ มันก็เย็นมากๆแล้วไง จะไปหาที่พักตรงไหนมันก็ไม่ทันแล้ว ไม่รู้ตรงไหนละ แล้วสะพานตรงนั้นน่ะมันมีอยู่แค่แบบสองจุดเอง แล้วมันก็เต็มหมดแล้วอ่ะ แต่โชคดีที่แบบเราเอาเต็นท์มาด้วยเว้ย ก็เลยขอเขากางเต็นท์ แล้วเขาก็ใจดีจัดโซนแบบร้านอาหารให้เรากาง รอดตัวไปคืนนี้ เฮ้ คืออย่างงี้ ด้วยความที่เราเปลี่ยนแผนเว้ย เปลี่ยนจากแบบ ไปขึ้นอัยเวงก่อนอะที่จริง จะต้องมาที่นี่ก่อนเขื่อนบางลาง แล้วก็ไปนอนที่อัยเวง แต่ปรากฏว่า ผิดแผนไปสลับกันซะงั้นแล้ว เพื่อให้แบบว่า ตอนเช้าเราจะได้ไม่ต้องใช้เวลาเยอะขึ้นไง มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้แบบ ลำบากอะไรนะ เป็นรสชาติชีวิตดี ก็ยังดีว่าเอาเต็นท์มา ได้ใช้ละ ตากแดดตากลมมาสองวันสามวัน ได้ใช้วันนี้แหละ ยิ่งนอนตรงนี้ก็ดีนะ บรรยากาศดีเว้ย ติดเขื่อนบางลางพอดีเลย หลังจากกางเต็นท์เสร็จก็ไปหาอะไรกินเดี๋ยวแถวสะพานบางลาง แต่เอาจริงๆมันก็แทบไม่ค่อยมีอะไรขายสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเย็นมากแล้วอ่ะ ก็ได้ลูกชิ้นกับยำเนี่ยแหละ ประทังชีวิตในช่วงเย็นนี้ คือบรรยากาศตอนนี้คือแบบ ดีมากตอนเย็นๆ อันนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะ นี่ขนาดเป็นหน้าร้อนนะ ถ้าเกิดเป็น เป็นหน้าหนาวคือแบบจะเย็นมาก หาที่พักตรงข้างบนได้อะ ตรงที่เราซูมไปข้างบนอ่ะ คือถ้าเกิด ได้ก็จะแบบ ตอนเช้าๆตื่นมาก็ บรรยากาศอย่างเงี้ย จะฟินมาก แต่เรารู้สึกว่าเป็นที่พักเล็กๆนะ อาจจะ อาจจะเต็มอ่ะ ก็ต้องใช้แบบเราคือ เอาเต็นท์มาเองแล้วก็ มาขอเขานอนอ่ะ เฮ้ยแต่พี่เขาดีมากนะ คือเขาให้ เขาให้เราขึ้นไปพักด้วยอ่ะ เออ น้ำใจชาวใต้ไง แต่ไม่รู้เขาคิดเท่าไหร่นะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมง ถ้าจะเห็นฝั่งตรงนั้นคือ นั่นน่ะ ฝั่งโน้นที่เราซูมไปก็คือ จะเห็นทะเลหมอก คิดว่าตอนเช้าๆถ้าเกิดขึ้นอัยเวงก็จะเห็นทะเลหมอก หนามาก แต่ว่า เราขึ้นไปแล้วไง ก็เลย ไม่อยากขึ้นแล้วก็ โดนไปดอกหนึ่ง ตั้งแต่วันแรก ฝังไปแล้ว หวังว่ามันคงจะ ขับกลับได้ คุณผู้ชม จะบอกว่าสวยแล้วกู เต็นท์เสาหักครับ กลางคืนแรกก็หักเลยดูสิ แล้วดูสิครับสภาพ <laughs> แบบว่าจะหักตอนเช้าก็ไม่ได้นะ มาหักตอนนี้ ก็เดี๋ยวต้องแก้ปัญหาละ เดี๋ยวจะใช้นิมัดไม่รู้จะสำเร็จไหม โอเค เราแก้ได้ละ แก้แบบกากๆไปก่อนแล้วกัน เอาใช้แค่ผ่านคืนนี้ไปก่อน <laughs> แก้แบบชาวกากครับ หวังว่าคงจะไม่ได้ใช้เต็นท์อีกแล้วนะในคืนต่อไป <laughs> ก็ชีวิตก็ไม่ได้ลำบากยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะ ก็มีลานกางเต็นท์มีพัดลมมีไฟ มีปลั๊ก แล้วก็เราก็สั่ง สั่งข้าวมาด้วย ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะ เพราะว่า เขาอุตส่าห์ให้ที่พักเรานะ ไม่รู้ว่าเสียตังค์หรืออะไรยังไง แต่โอเค เขาให้เรากางเต็นท์เราจัดที่เก็บกวาดอะไรให้เราอย่างเงี้ย คือก็ ก็โอเคมากแล้วอะ ตรงนี้ก็วิวดีด้วย ก็เดี๋ยว กินข้าวเสร็จก็ไปอาบน้ำนอน แล้วก็พรุ่งนี้ก็ ไปเก็บวิวที่ข้างหลัง เขื่อนข้างหลังอะ ถือว่าวิวดีเลย ก็โอเคได้เปลี่ยนรสชาติชีวิตบ้างในคืนนี้ก็ขอจบเป็นแค่นี้พอ สวัสดีจ้า ก่อนที่จะออกไปจากโซนเบตง เราก็ ผ่านน้ำตก ที่หนึ่งก็คือน้ำตกธารโต ก็ขอแวะพักชิลๆบ้าง สักนิดหน่อยก็แล้วกันเนาะ โอเคแล้วตอนนี้เราก็ ถึงแล้ว น้ำตกธารโต ทางเข้าอุทยานแห่งชาติบางลาง บางลานบางลางหรือเปล่าวะ <laughs> โอ้ ทางเข้าก็ ตอนที่จริงมีฝนตกมีนิดนึงนะตอนนี้เราเขาบอกว่าน้ำตกมีทั้งหมดเก้าชั้น ตอนนี้เราเพิ่งเข้ามา เพิ่งเริ่มเข้ามา ทางเข้าเลย วันนี้เราขอให้เวลากับความชิลแล้วกัน เพราะว่ากระบี้ตะบันเที่ยวมา เยอะแล้วเหมือนกัน อันนี้ไม่แน่ใจว่าชั้นแรกหรือยังนะ แต่บรรยากาศคือชิลมากเพราะว่ามีฝนตกมาตอนแรกนิดหน่อย และตอนนี้ก็ น่าจะเป็นชั้นแรกแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆดีกว่าว่ามี มีอะไรบ้างเนี่ย และตอนนี้ไม่มีคนด้วย คือไม่มีคนขึ้นมาเที่ยวนะ แต่ก็มี นักท่องเที่ยวที่พักอยู่ข้างล่าง โอเคเลยนะ ได้โอเคเมื่อกี้เราถามเจ้าหน้าที่มาแล้วก็ มีเก้าชั้นก็จริงแต่ ขึ้นได้จริงคือ สามชั้น ก็ ชั้นสามจะอยู่ข้างบนเขาบอกมาอย่างนั้นนะ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเป็นยังไงแต่โอเค ก็จริงไม่อยากจะใช้แรงงานไม่อยากจะใช้พลังงานเยอะ กับทริปนี้เท่าไหร่โอเคสามชั้นมันก็โอเคโล่งใจดีเพราะว่า เป็นเป็นเงื่อนไขให้เราได้ว่าเราจะได้ไม่ต้องแบบเดินเยอะมาก ไม่ได้เดินยากอะไรไม่ยากเลยดีกว่า อาจจะเพิ่งเริ่มต้นนะเรายัง ด่วนสรุปตัดสินใจอะไรไม่ได้ วันนี้เรา เราอยาก เล่นน้ำตกบ้างแบบ ระวังลื่นระวังลื่น เพราะ วันก่อนๆนี่ไม่ชิลเลยขับอย่างเดียว โช เย่ เออเริ่มเหนื่อยละ กระเป๋า แค่โดนตัวเดียวก็เกือบโลละ อ้าว นี่ครับน้ำตก เออเขาน่าจะเขียนป้ายไว้นะว่าชั้นอะไรละ เพราะ ขึ้นมาก็ ยังไม่รู้เลยว่า มีชั้นอะไรบ้าง โอเค ได้ที่นั่งชิลของเราละ นั่งตรงนี้แหละ นะ จะได้แบบเออชิลๆบ้าง วันนี้เดี๋ยว หลังจากน้ำตกนี้เราก็น่าจะได้ไป เข้าตัวเมืองนราธิวาสเลย เพราะว่า ไม่รู้จะไปไหนต่อละ เดี๋ยวมันจะไม่ทัน ตอนนี้ก็ เวลาเก้าโมงละ ชิลสักประมาณเกือบชั่วโมงแล้วกัน เดี๋ยวก็ เข้าเมืองนราธิวาสต่อ วันนี้ยังไม่ได้ plan อะไรเลย แต่ถึงมันถึงที่คงจะ รู้เองอะเนาะไปละ